คลิปนี้เราก็ยังอยู่กันที่พระกรุเมืองสุพรรณบุรี ที่ชมอยู่ในขณะนี้คือพระร่วงนั่งซุ้มเรือนแก้ว พระร่วงนั่งซุ้มเรือนแก้วกรุบ้านละหาร ตำบลบ้านกลาง อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นพระเนื้อตะกั่วสนิมแดง เท่าที่พบพระกรุบ้านละหารหรือว่าพระร่วงนั่งบ้านละหารนี้นะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ พิมพ์ เฉพาะพิมพ์ซุ้มเรือนแก้วแยกได้ประมาณ สามถึงสี่ พิมพ์ และยังได้พบพระนาคปรกที่ขึ้นมาด้วยกันนะมีพระนาคปรกด้วย ส่วนพระอื่นๆนั้นยังไม่พบว่ามีอะไรอีกหรือไม่อย่างไรนะเหตุเพราะว่าประวัติที่ชัดเจนนั้นไม่มีนะการพบนี้เป็นการพบโดยบังเอิญชาวบ้านขุดพบโดยบังเอิญไม่ใช่การเปิดกรุอย่างเป็นทางการของกรมศิลปากร ฉะนั้นเรื่องประวัติจึงค่อนข้างที่จะคลุมเครือ แต่ว่า <coughs> พระกรุบ้านละหารนี้แตกกรุออกมายังไม่นานเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม นี่เองก็คือประมาณหกสิบปีเศษๆที่ผ่านมาฉะนั้นผู้ที่ทันรู้เห็นเหตุการณ์จึงยังมีชีวิตอยู่ นะจึงยังมีชีวิตอยู่ เท่าที่ทราบข้อมูลนั้นก็คือแยกเป็นพิมพ์ใหญ่ๆได้สองพิมพ์ก็คือพิมพ์พระร่วงนั่งซุ้มเรือนแก้วแล้วก็พิมพ์นาคปรก นาคปรกก็แยกไปได้อีกประมาณ สามสี่ พิมพ์นะ <coughs> ส่วนเนื้อนะเนื้อก็คือมีทั้งเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงแล้วก็เนื้อชินเงินเนื้อชินเงินจะพบค่อนข้างน้อยขึ้นมาค่อนข้างน้อย จำนวนนั้นไม่เป็นที่ชัดเจนแน่นอนแต่ว่าเป็นจำนวนหลักพันนะหลักพัน คาดว่าไม่ต่ำกว่า สามพัน สี่พัน องค์นะไม่ต่ำกว่า สามสี่พัน องค์ แต่ในวงการพระเครื่องนั้นบรรดาเซียนและเซียนใหญ่ๆทั้งหลาย นะ <coughs> กำหนดให้ขึ้นมาน้อยนะอันนั้นไม่ใช่ความจริงนะ แค่ว่าจำนวนหลักร้อยนี้ไม่ใช่ ตามจริงแล้วนั่นก็คือขึ้นขึ้นมาเป็นหลักพัน เพราะที่ชาวบ้านได้ไปก่อนหน้านั้นแล้วไม่ต่ำกว่า สองถึงสามพัน องค์ เซียนเข้าไปตอนหลังๆนี้นะเหลือพระจำนวนแค่หลักร้อยก็เลยโมเมเอาว่าขึ้นมาแค่หลักร้อยไม่กี่ร้อยองค์ อันนั้นมันเป็นเชิงยุทธศาสตร์ของธุรกิจการค้าเท่านั้นไม่ได้พูดความจริงนะเขาไม่ได้พูดความจริง พระกรุบ้านละหารขึ้นจากกรุเป็นหลักพันแน่นอนอาจจะถึง ห้าพัน องค์ก็ได้ไม่ไม่แน่ชัดนะจำนวนนั้นไม่แน่ชัด แต่อยู่ที่หลักพันอย่างแน่นอนนะ ที่ชมอยู่ในขณะนี้ก็คือมีสภาพแตกต่างกันนะองค์นี้คราบกรุยังมีอยู่บางส่วนถูกล้างออกไปบางส่วนนะ เผยให้เห็นสนิมแดงด้านในนะองค์นี้ล้างคราบไขกรุออกไปแทบจะหมดแต่ว่าไม่ได้แต่งผิวสภาพจึงเป็นอย่างนี้นะ นี่ก็เช่นกันคราบไขกรุถูกล้างออกไปหมดแล้วแต่ว่าไม่ได้ผ่านการสัมผัสไม่ได้แต่งผิว เมื่อไม่ได้แต่งผิวหรือไม่ได้รับการสัมผัสนี้พระจึงจะลักษณะออกด้านๆแต่ถ้าหากว่าได้รับการสัมผัสบ้างอย่างเช่นองค์นี้ได้รับการสัมผัสมาพอสมควรนะ ผิวพระก็จะเงางามมีเสน่ห์ อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของพระร่วงนั่งซุ้มเรือนแก้วกุบ้านระหารนั้นเด่นเรื่องมหาอำนาจ นะแคล้วคลาดปลอดภัยและคงกระพันชาตรีเป็นหลักนะ สร้างขึ้นในยุคใดยุคลพบุรีศิลปะเป็นลพบุรีหรือเป็นศิลปะขอมชัดเจนนะ ถ้าหากว่าสมัยที่เศรษฐกิจยังดีๆอยู่นะค่านิยมของพระกรุนะยังเป็นที่นิยมและโดยเฉพาะพระร่วงนั่งซุ้มเรือนแก้วบ้านละหารนะในยุคนั้นสมัยนั้นองค์หนึ่งหลักหลายหมื่นบาทถึงหลักแสนแล้วแต่จะตกลงกัน